สวัสดีครับผมอุ้ม G45 นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox นะครับกับ map ที่มีชื่อว่า สเก็ตบอร์ด 2.0 มันเขียนไว้แบบนี้นะ ไปผมก็ไม่รู้ว่ามัน ยังไงเหมือนกัน เป็นไงเป็นไงทุกคน ได้สักเหรียญไหมเนี่ย เดี๋ยวรูดตังก่อนเดี๋ยวรูดตังก่อน เอ้ย รูดตังรูดตังนี่ โอ้ตกเฉย นี่ เลิกโรงเรียนนะ เกี่ยวอะไรวะ ไปดีกว่าเหรียญไม่สน เอื้อเอื้อ นี่เป็นไง โอ้โห นี่ เป็นไงไปไหนมา ให้ไปไหนมา ไปฝรั่งเศสเลยเหรอให้ไปฝรั่งเศสเลยนะ teleport ฝรั่ง นี่ ยังไงแข่งฝรั่งเศสเลย นี่เป็นไง ตกน้ำตกทะเลตก นี่ โอ้ แล้วเราอยู่ไหนเนี่ย โอ้โอ้ ชีวิตจริงทำไม่ได้ วู้ นี่เท่เท่เอ้ยเป็นไงรูดตังรูดตังแบบนี้เขาเรียกรูดตัง เอ้ยไส้กรอกว่ะ เนี่ยเป็นไง combo combo นะหาที่รูดตังค์เหรอ จะรูดตังค์อะท่ารูดตังค์อะ เฮ้ยอะไรอะตะกี้เนี่ย ดูดูดูวู วู วู เป็นไงท่านี้สรรสร้างมาจากจินตนาการล้วนๆนี่ ตกตกตกเฉย แม่ เดี๋ยวนะ รูดตังรูดตังไงวะ ขึ้นด้านบนตั้ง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 ตรงนี้มีนกพิราบ ใช่แล้วที่เดิม นี่รูดตัง รูดขึ้นนี่ขึ้นนี่เดี๋ยววะเอ้ยไม่ขึ้นวะทำไงอะ เฮ้ยทำได้ไงวะตะกี้อะ เป็นไงเพื่อนเป็นไง เราเท่อะดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ย สี ตรงนี้มันให้วาร์ปไปไหนวะเดินทางไปยังลอสแอนเจลิส เดี๋ยวเราไปลอสแอนเจลิสกันดู ตอนนี้เราอยู่ฝรั่ง อ๋อไปไม่ได้เว้ย ไปไม่ได้เว้ย <laughs> ว้าว นี่ปลดล็อกอะไรสักอย่าง เป็นไงทุกคน ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เนี่ยลูดตังให้ดูด้วยนี่ นี่ นี่เป็นไงเป็นไง โชว์ท่าไปนิดนี่ นี่หมุนมาหมุนกลับไอ้เนี่ย โดดขึ้นหมุนมาหมุนกลับหมุนกลับนี่ นี่นี่ เป็นไงเป็นไง เออ ผมอยากรู้ว่าร้านค้ามีอะไรบ้างนะเนี่ย โอ้ตกหน้าแหก มาไปดูร้านค้ามีอะไร อุปกรณ์เสริมใช่ไหม หมวก ผมว่าต้องเสียเงินเยอะแน่เลย ร้านค้าแบบนี้ ตืดตืดตืด ตืดตืด ไม่รู้อ่ะ แต่ในตรงนั้นมันทำไมตรงนี้มันมีเหรียญให้เก็บเราลองเข้าไปดู มีไส้กรอกให้ด้วย นี่ เฮ้ยหน้าแหกอีกแล้วอ่ะ ทำไมกัน เนี่ยรูดตังค์เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ทำได้นะทำได้นะ ทำได้นะ นี่ป้ายหน้าร้าน มันไต่ได้หมดเลยอะคือดีอะ quest หลักคืออะไรไม่รู้ไม่สนใจ นี่ไต่ไต่ เออทำได้ไหมล่ะ น้องๆ ฝากกดไลค์กดซับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับผม นี่ นี่ นี่ลูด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  ลูดตัง ป้าบ ป้าบนี่เสาไฟนะเว้ยนี่ นี่หน้าแหกไปดี เอาอีกรอบเอาอีกรอบ นี่ลูดลูดลูด ตกตก โอ้ย มีประสบการณ์เขาเรียกมีประสบการณ์ อืม หน้าแหก นี่คือน้ำตก น้ำพุ ลูดลูดนี่เออ โอ้ตันตรงนี้ว่ะโอ้โหไม่น่าเลย เนี่ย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  <laughs> นี่เป็นไงเป็นไง ในชีวิตจริงผมเคยเล่นแบบนี้แหละแต่ผมแค่ฝึก ผมรู้แล้วมันเหนื่อย ไปเดี๋ยวอีกสักรอบดิอีกสักรอบดิได้ไหม เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่อีกสักรอบ เออ เออเป็นไง ไปเรื่อยไปเรื่อย มีโซ่ตรงนี้ด้วยนะเว้ยโซ่ เราจะลูดโซ่ได้ยังไงอ่ะ นี่ แหก นะ อะไรวะตะกี้วะ นี่ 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 เออ เท่วะเท่วะ ยู ยู มาแต่ขอรูดอีกสักรอบดิ ขอรูดตรงนี้อีกหน่อยสักรอบ เฮ้ย รูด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  เอ้าไม่รูดเว้ย ไม่ไปเว้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอตั้งท่าใหม่ก่อน งงค่อนข้างงงอยู่นะ นี่ เดี๋ยวนะขอรูดขอรูดหน่อย รูดรูด รูด รูดอ้าวไม่รูดเว้ย ทำไมมันขึ้นไปไม่ได้อะทุกคน เออรูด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  เนี่ยเออโอเคครับผม ก็ คลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงแค่นี้นะครับผมนะก็ ถ้าใครชอบแนวสกีก็มาเล่นกันได้นะไม่ใช่สกีสเก็ตบอร์ดเออ นั่นแหละครับผมนะ สำหรับวันนี้ผมต้องลากันไปแล้วครับผมบ๊ายบาย